สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็ เนี่ยค่ะ มาอัปเดตช่วง เที่ยงครึ่งนะคะ แม่โคเขายังทำงานอยู่เลยจะบ่ายโมงแล้วยังไม่ยอมลงมากินข้าวเลย เนี่ยค่ะ วันนี้ก็สระฟรีฟอร์มหนึ่งลูกนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยเหลือแต่งขอบคันบ่อนะคะ แต่งขอบคันบ่อสระฟรีฟอร์ม เว้าโค้งนะคะ อ่าแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเชื่อมด้วยคลองไส้ไก่นะคะ คลองไส้ไก่ คลองไส้ไก่ตรงนี้นะคะ ดินดินรู้สึกว่าจะจะไม่ค่อยเหมือนกันกับตรงสระใหญ่นะคะสระใหญ่ของยายจ๋าอยู่ตรงนู้นค่ะ ข้ามคันบ่อนู้นไปเนาะสระใหญ่หนึ่งไร่ที่ยายจ๋า ถ่ายให้ดูตลอดเนี่ยค่ะ ดินเห็นไหมคะ ตรงเนี้ยรู้สึกจะเป็น ดินแบบเหมือนเหมือนจะเหนียวจะแข็งกว่านะคะ ดูสิตรงขอบขอบเขาจะเรียบนะคะ อันนี้เป็นสระฟรีฟอร์ม มีเว้ามีโค้ง ตอนแรกจะทำเป็นรูปดอกดาวกระจายค่ะ แต่น้องคนขับเขาบอกว่าถ้ารูปดอกดาวกระจาย เอ่อ เอ่อสระมันจะเล็ก คือมันจะมีเว้าโค้งเยอะ มันจะเป็นดอกนะคะ ดอกดอกดอกดาวกระจายเป็นดอกเป็นกลีบดอกเนาะ แล้วจะมีเกาะตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันนี้เขาก็เลยทำเป็นโค้งเว้าเหมือนในแบบนะคะย่าจ๋าก็ลืมถ่ายแบบให้ดูนะตลอดเลยย่าจ๋า นะคะ เนี่ยตอนนี้ก็เชื่อมด้วยมาเชื่อมเชื่อมมาด้วย คลองไส้ไก่ คลองไส้ไก่นะคะ คลองไส้ไก่ตรงนี้ ตรงนี้นะคะคลองไส้ไก่ ยาวไปนู่นเลยค่ะ ยาวไปนู่นเลยนะคะ คันบ่อก็ เดี๋ยวจ๋าจะพาเดินไปดูฝั่งตรงข้ามนะคะ วันนี้อากาศดีค่ะยายจ๋าก็มาเอาหน่อกล้วยด้วย ว่าจะคุมฟางให้เสร็จแต่ยายจ๋ายังไม่ได้ลงมือคุมฟางให้ปู่คุมไปก่อนยายจ๋าก็มาดู มาเอาขุดหน่อกล้วยค่ะเดี๋ยวจะกลับเข้าไปกินข้าวแล้วออกมาใหม่ ยายจ๋าขึ้นมาบนคันดินค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งที่ฝั่งเขตแดนของเพื่อนบ้านเนี่ยค่ะ ก็ เดี๋ยวเขาก็จะแต่งคันบ่อให้ ให้เป็นเหมือนฝั่งนู้นนะคะนู่นค่ะสระลูกใหญ่ยายจ๋าอยู่ตรงนู้น เนาะ มันก็เริ่มแล้วนะคะ อีกประมาณ สองวันก็น่าจะเสร็จแล้วค่ะ น่าจะเสร็จแล้ว ก็ ทำดินตรงนู้น จะตัดอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ